สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอรัมัมอ่านเอาเรื่องโดยประกาศหอมนะครับซึ่งที่พิมพ์ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับประจำวันที่16มิถุนายนปีพุทธศักราช2564นะครับวันนี้ประกาศหอมให้หัวข้อว่าสูตรการจัดสรรวัคซีนเริ่มต้นอย่างนี้ครับประกาศหอมบอกว่าเอาไปเอามาเนี่ยนะครับผู้บริหารกทมนี่ก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับกรณีการฉีด วัคซีนในกทมสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรังตอนนี้เริ่มจะมองเห็นปัญหาแล้วนะครับว่าเหตุที่ถูกเทเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนก็เพราะว่าจองหมอพร้อมไงแหละครับหมอพร้อมก็เลยถูกด่ากลายเป็นหมอเพี้ยนไปจริงๆเราก็ไม่อยากสรุปนะครับว่าใครผิดหรือว่าใครถูกเพียงแต่ว่าการทํางานร่วมกันของหลายๆองค์กรเนี่ยมันควรจะมีการวางแผนร่วมกันเพื่อ ให้ไปถึงเป้าหมายกับที่เราวางเอาไว้นะครับโดยไม่เกิดความลักลั่นหรือว่าเกิดข้อผิดพลาดอื่นๆอันเนื่องมาจากการไม่ประสานกันระหว่างองค์กรเมื่อปลายเดือนที่แล้วนะครับกรุงเทพมหานครได้ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายจัดโค,โครงการโครงการหนึ่งขึ้นมาคือโครงการไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัยวัตถุประสงค์ก็เพื่อกระจายวัคซนีนโควิดให้กับประชาชนทั่วไปในพื้นที่ กรุงเทพมหานครมีการเปิดลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนผ่านทางเว็บไซต์ที่ชื่อว่า w w w t h a i r ่วมจ .com แล้วก็ผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังบ้างร้านสะดวกซื้อบ้างซึ่งก็เปิดให้ลงทะเบียนกันตั้งแต่วันที่27พฤษภาคมแล้วก็เริ่มฉีดวัคซีนวันแรกตั้งแต่วันที่7มิถุนายนนะครับเห็นความต่างนะครับหมอพร้อม สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรังส่วนกทมสำหรับประชาชนทั่วไปประเด็นหลักอยู่ที่ว่าในแผนหลักฉีดวัคซีนของสอบคนั้นจะต้องฉีดให้กับกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรังก่อนส่วนประชาชนทั่วไปเนี่ยฉีดภายหลังจากนั้นทีนี้มาถึงวันแจกจ่ายวัคซีนทางกทมก็นำวัคซีนฉีดให้กับกลุ่มที่ลงทะเบียนไทยร่วมใจ กรุงเทพปลอดภัยเป็นหลักมีรายชื่อที่ลงทะเบียนกับหมอพร้อมในพื้นที่กทมบ้างปราบปรายซึ่งทมในแง่แผนการฉีดวัคซีนของสอบค,คก็ถือว่ากทมเนี่ยยังต้องเคลียร์ตัวเองอยู่นะครับแต่กทมก็อ้างได้ว่าต้องเร่งฉีดประชาชนในคลัสเตอร์ต่างๆก่อนเพื่อป้องกันการระบาดและข้อมูลเมื่อวันที่7มิถุนายนไม่มีใครรู้ว่าวัคซีนจะเข้ามาเท่าไหร่และไม่คิดว่าจะขาดช่วงก็เลยเกิดความผิดพลาด ถือเป็นบทเรียนที่ต้องปรับในการฉีดวัคซีนลอต่อๆไปนะครับเพราะถ้าหากต่างคนต่างคิดว่าตัวเองมีอาาเขตและรับผิดชอบเฉพาะอนาเขตของตัวเองเนี่ยมันก็จะมีปัญหาตามมาอีกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยถูกหมอพร้อมทิ้งกทอมอเทก็โปรดเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับทีนี้เมื่อถูกทิ้งถูกเทก็ต้องมีการเยียวยาอย่างเร่งด่วนกันมีตัวเลขของผู้ที่ได้รับวัคซีนประชาชนทั่วไปเนี่ยอยู่ที่2% ผู้ป่วยกลุ่มโรคเรื้อรังร้อยละ1.5ผู้สูงอายุร้อยละ0.3จะเห็นได้นะครับว่ากลุ่มเปราะบางมีความเสี่ยงสูงกลับยังได้รับวัคซีนน้อยอยู่ทางกระทรวงสาธารณาสุขประกาศออกมาแล้วนะครับว่าจะเยียวยาปัญหาผู้ลงทะเบียนหมอพร้อมในพื้นที่กรุงเทพมหานครจากเดิมที่นัดฉีดวัคซีนเดือนมิถุนายนและถูกเลื่อนออกไปอันดับแรกคือติดต่อโรงพยาบาลที่ท่านเนี่ยจองคิวกันเอาไว้ ถ้าหากว่ามีปัญหาถูกเลื่อนจริงกระทรวงสาธารณสุขก็จะช่วยสนับสนุนโทรไปที่ o เ e r a t o r หมอพร้อมหมายเลขโทรศัพท์นะครับ027922333นะครับ027922333เพื่อนัดไปฉีดที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อแทน ครึ่งหลังเดือนมิถุนายนจะมีวัคซีนเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยอีก3ล้านโดสนะครับเพราะฉะนั้นมีให้ฉีดแน่นอนครับสรุปและสถานการณ์การฉีดวัคซีนเพื่อให้เห็นในภาพรวมนะครับเครื่องแรกเดือนมิถุนายนกระจายวัคซีนไปแล้ว3ล้านหแสนโดสเป็นวัคซีนแอสตราเซเนกา2ล้านโดสแล้วก็วัคซีนชิโนแวกอีก1ล้านหแสนโดสฉีดมาแล้ว8วันนับตั้งแต่วันที่7ถึงวันที่1ิมิถุนายนรวมทั้งหมด2ล้าน4แสน 663โดสเพราะฉะนั้นภายในเดือนมิถุนายนนี้แหละครับจะมีการกระจายวัคซีนทั้งหมดอย่างน้อยเนี่ย6ล้านโดสซึ่งก็ตรงตามเป้าหมายที่วางเอาไว้มาตั้งแต่ตนและมารวมตั้งแต่วันที่28กุมภาพันธ์ฉีดไปแล้วทั้งหมด6 5ล้าน5้แสดสเบ็ดเสร็จสิ้นเดือนมิถุนายนก็ร่วม10ล้านโดส เพื่อความเข้าใจการระบายวัคซีนให้ง่ายขึ้นนะครับนายกประยุทธ์ชี้แจงรายละเอียดพร้อมกับมีการขอโทษประชาชนที่มันวุ่นวายขายประช่อนมาก่อนหน้านี้นะครับเริ่มที่โครงสร้างการทํางานต่อไปมีปัญหาอะไรจะได้ด่าได้ถูกคนนายกอธิบายอย่างนี้ครับบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยผมก็อขอเรียนชี้แจงภาพรวมในการดําเนินงานตามวาระแห่งชาติเรื่องการฉีดวัคซีนว่าแต่ละหน่วยงานจะมีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างไรกันบ้าง โดยลำดับแรกสอบอคผู้เป็นองค์กรสูงสุดในการจัดการสถานการณ์โควิด -19 และการฉีดวัคซีนจะมีความรับผิดชอบในการกำหนดนโยบายกำหนดหลักการในการจัดสรรวัคซีนให้กับแต่และจังหวัดโดยมีหลักการว่าทุกจังหวัดจะต้องได้รับวัคซีนตามสัดส่วนจำนวนประชากรและเพิ่มเติมให้กับจังหวัดที่มีสถานการณ์ระบาดรวมทั้งเพิ่มเติมกลุ่มบุคคลที่มีความจำเป็นต่อเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวการศึกษาและอื่นๆในลำดับที่2หน่วยงานหลักที่รับมอบนโยบายจากสอบอคนั้นคือกระทรวงสาธารณาสุขจะเป็นผู้รับผิดชอบในการกำหนดวัคซีนที่ไจะรับในแต่ละรอบจะจัดส่งแต่ละจังหวัดจำนวนเท่าไหร่ตามหลักการในการจัดส่งโดยกระทรวงสาธารณาสุขจะเร่งจัดส่งวัคซีนในรอบนั้นกระจายไปยังทั่วประเทศในทันทีโดยไม่รอชา้า จากนั้นในลำดับที่3นะครับก็คือความรับผิดชอบของแต่ละจังหวัดที่จะเป็นผู้กําหนดว่าแต่ละโรงพยาบาลและจุดฉีดในจังหวัดนั้นๆจะได้รับวัคซีนเป็นจํานวนเท่าไหร่และจัดการจัดส่งให้อย่างรวดเร็วที่สุดซึ่งการจัดสรรน,นี้ก็จะพยายามต้องคํานึงถึงระยะเวลาที่มีจนกว่าจะได้รับการจัดสรรวัคซีนในรอบต่อไปให้เป็นไปอย่างราบรื่นที่สุดเนื่องจากการได้รับวัคซีนของเรานั้นเป็นการทยอยมาเป็นรอบ ไม่ใช่ได้มาครั้งเดียว6ล้านโดสหรือว่า10ล้านโดสตั้งแต่ต้นเดือนและเราจะส่งออกทันทีที่ได้รับวัคซีนไม่จะรอเก็บเอาไว้จนกว่าจะครบจึงจะส่งออกผมขอเรียนชี้แจงย้ำต่อพี่น้องประชาชนถึงหลักการหรือที่เรียกว่าสูตรในการจัดสรรวัคซีนที่ผมสั่งการลงไปมีดังต่อไปนี้นะครับข้อหนึ่งครับเมื่อมีวัคซีนมากระทรวงสาธรรารณสุขต้องส่งให้ทุกจังหวัดทันที จะไม่มีจังหวัดใดที่ไม่ได้เพิ่มเติมในแต่ละรอบซึ่งในอนาคตอาจจะยกเว้นจังหวัดที่ได้ครบตามเป้าหมายไปแล้วหรือบางจังหวัดที่สบคพิจารณาว่ายังไม่มีความจะเป็นเร่งด่วนในขณะนั้นข้อ2จํานวนวัคซีนที่นําส่งให้แต่ละจังหวัดจะขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆที่นํามาคํานวณก็คือปัจจัยเรื่จํานวนประชากรเรื่องของจํานวนผู้ติดเชื้อเรื่องของจํานวนผู้จองในระบบ ทั้งหมอพร้อมและระบบของจังหวัดและกลุ่มเฉพาะอย่างเช่นอาชีพเสี่ยงหรือพื้นที่เศรษฐกิจข้อ3หากจำนวนวัคซีนที่ได้คำนวณแล้วไม่เพียงพอต่อการฉีดในระยะเวลาในรอบนั้นให้แต่และจังหวัดและจุดฉีดพิจารณาจัดสรรให้กับกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มโรคเสี่ยงที่ลงทะเบียนเอาไว้ก่อนและข้อ4 หากมีความจําเป็นต้องชะลอการฉีดวัคซีนตามกําหนดเดิมระหว่างที่รอการนําส่งวัคซีนต้องยึดลําดับเดิมเอาไว้โดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่และจัดการฉีดวัคซีนตามลําดับเดิมทันทีที่ได้รับการจัดสรรวัคซีนประกาศหอมสรุปอย่างนี้ครับบอกว่าก็ถือว่าชัดเจนนะครับตั้งแต่ลําดับความรับผิดชอบไปจนถึงสูตรในการจัดสรรวัคซีนแล้วซึ่งหลังจากนี้หากว่ายังมีปัญหาอีกทัวลง ถูกคนแน่นอนครับ